สวัสดีครับนักเรียนก็เจออาจารย์นัทนะครับ ซึ่งครั้งนี้อาจารย์นัทตั้งใจจะตะลุยคณิตศาสตร์นะครับ สอบเข้าม.1 นะของห้อง gifted นะครับ ซึ่งอาจารย์นัทเลือกโจทย์นะครับที่เป็นแนวข้อสอบจริงๆเนี่ยนะครับมาให้นักเรียนศึกษานะครับ ก็ครั้งนี้เลือกมา 5 ข้อนะครับ นักเรียนก็ลองตั้งใจฟังนะครับ ข้อแรกนะเป็นเรื่องของทศนิยมนะครับ ถ้าตัวนี้นะ1ลบด้วยพวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยมีค่าเป็น1ส่วน x นะครับ แล้ว x มีค่าตรงกับข้อใดต่อไปนี้นะครับนะ x มีค่าตรงกับข้อใดต่อไปนี้ ทีนี้ถามว่ายากไหมนะครับ ความจริงก็ไม่ยากเพียงแต่ว่านะครับ เมื่อเราเอา1ลบด้วยพวกนี้จะเห็นว่า ตำแหน่งนะครับของทศนิยมเนี่ยมันจะแบบเยอะขึ้นนะครับ แสดงว่าเราจะต้องเสียเวลาในการคิดถูกไหมครับนะก็คืออย่าง1ลบด้วย 0.5 ก็ได้ 0.5 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะลบลงไปเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยถามว่านะครับการสอบเข้าห้องกิฟต์นอกจากจะแข่งกับเรื่องของการทำโจทย์ได้ไม่ได้เนี่ยนะครับปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการแข่งกับเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ต้องมีเทคนิคในการทำโจทย์นะครับ ในด้านของคณิตศาสตร์เนี่ยนะ เทคนิคของข้อนี้นะครับ เราก็สังเกตแล้วก็ลองเปลี่ยนมาเป็นเศษส่วนนะครับอ่ะลองเปลี่ยนมาเป็นเศษส่วนนะ จากโจทย์นะครับ 0.5 มันก็คือ1ส่วน2ถูกไหมครับ 0.5 ก็คือ1ส่วน2 0.25 คือ 25ส่วน100นะครับ หรือตัดแล้วเนี่ยมันจะได้1ส่วน4นะครับ 0.125 มันก็คือ 125ส่วน 1,000 นะครับ ก็ตัดกันแล้วก็จะได้1ส่วน8ทีนี้เนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเฮ้ยตัวส่วนเนี่ยมันคือทวีคูณของ 2 ถูกปะนะครับ ดังนั้นตัวถัดไปเราก็สรุปได้ว่าตัวเนี้ยก็1ส่วน16นะครับอ่ะตัวนี้นะก็คือ1ส่วน32นะครับ ตัวนี้คือ1ส่วน64นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ1ส่วน128นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน x นะครับ ทีนี้ลำดับถัดมาเราก็จะสังเกตต่อนะครับว่าถ้าเราลองเอาตัวนี้ลบกันนะ มันจะได้เท่าไหร่ ก็ได้1ส่วน2ถูกไหมครับ ได้1ส่วน2เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวนี้มาลบกันต่อ นะครับ ก็คือ1ส่วน2ลบด้วย1ส่วน4นะครับ1ส่วน2ลบด้วย1ส่วน4จะได้1ส่วน4นะอันตรงนี้ทุกคนก็น่าจะทราบนะครับ แล้วก็นะครับเราสังเกตต่อเอา1ส่วน4นะครับลบด้วย1ส่วน8นะครับ1ส่วน4ลบด้วย1ส่วน8ก็จะได้1ส่วน8เกิดอะไรขึ้นครับก็เกิดทักษะนะครับการสังเกตนะเราสรุปได้ว่านะครับอย่างตัวเนี้ย1ลบด้วย1ส่วน2ก็ได้ตัวหลังเห็นไหม1ลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน4ก็ได้1ส่วน4นะครับ ลบกันไปเรื่อยๆจนถึงตัวนี้ก็จะได้1ส่วน8ดังนั้นเราก็สรุปเลยว่าตัวเนี้ย ลบกันท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะได้1ส่วน128นั่นเองนะครับก็จะมีค่าเป็น1ส่วน x นะดังนั้นนะครับเราก็สรุปได้ว่า x เท่ากับ128นะครับนะก็ตอบข้อ2นั่นเองนะครับข้อนี้จัดว่ายากไหม ถ้าเราเคยเจอนะครับถ้าเราเคยเจอนะจะพบว่ามันไม่ยากนะครับจุดเด่นของข้อนี้คือนะครับก็การเปลี่ยนจากทศนิยมมาเป็นเศษส่วนแล้วจับนะครับความสัมพันธ์มันเรื่อยๆนะครับหรือถ้านักเรียนมองไม่ออกก็ไม่ใช่ปัญหาเราก็ทำส่วนให้เท่ากันเพราะว่าตัวส่วนเนี่ยมันมีตัวที่เชื่อมโยงกันอยู่ก็คือเป็นตระกูลเลข2นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าส่วนคือ128นะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่อาจารย์นัทนะครับก็ได้คัดมาเพื่อที่จะช่วยนะครับสำหรับนะครับน้องๆนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวจะสอบห้องกิฟต์นะครับอ่ะโอเคไปดูข้อ2ครับ ข้อ2ต้องบอกว่าโจทย์นะครับข้อนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่ใช้ได้มากๆเลยเป็นโจทย์ที่วัดศักยภาพเด็กเลยว่าเคยเจอโจทย์สไตล์นี้มาไหมนะครับอ่ะข้อ2นะครับจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ครับมีกอไก่ขอไข่แล้วก็ข้อใดสรุปได้ถูกนะครับทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของเศษส่วนนะครับเป็นเรื่องของเศษส่วนซึ่งนะครับแน่นอนว่าต้องเคยเจอ ถึงจะทำได้นะครับทีนี้นะครับอ่ะ เรามาดูกอไก่ครับ นะกอไก่เนี่ยก็ใครเรียนกับอาจารย์นัทมาแล้วก็พอจะนึกภาพออกนะครับถ้าเศษส่วนบวกกันอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยนะถ้าเศษส่วนบวกกันอย่างนี้เรื่อยๆแน่นอนมันจะต้องมีการตัดกันแน่ๆโอเคไหมครับจะต้องมีการตัดกันแน่ๆทีนี้การจะตัดกันยังไงนะครับประเด็นก็คือนักเรียนต้องกล้าแยกเป็นเศษส่วนย่อย อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยนะมันคือ1ส่วน6ใช่ไหมนะครับนะก็จะแยกได้เป็น1ส่วน2ลบ1ส่วน3จริงไหมครับจะจริงไม่จริงเราทำย้อนกลับครับคูณไขว้ก็ได้3อันนี้ก็ลบด้วย2หารด้วย2คูณ3ซึ่งก็เป็นจริง ตามทันนะ ทีนี้ปัญหาเนี่ยตัวที่2อ้าวมันไม่มีส่วนเป็น1แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับมันจะห่างกัน2ดังนั้นเราจะลองแยกเป็น1ส่วน3ลบ1ส่วน5นะครับก็ทำกลับก็ได้5ลบด้วย3ก็เป็น2ส่วน3คูณ5ก็คือ15ซึ่งก็จริงนะครับเราก็ลองแบบนี้อีกก็1ส่วน5ลบด้วย1ส่วน นะครับก็จะได้เท่าไหร่ล่ะก็เท่าเดิมถูกปะก็3ส่วน5คูณ8นะครับแปลว่าเราน่าจะสรุปอ๋อมันน่าจะเป็นแบบนี้แหละถัดมาก็1ส่วน8ลบด้วย1ส่วน12นะครับอันนี้ก็จริงแล้วแหละนะครับแล้วก็บวกด้วย1ส่วน5ลบด้วยนะครับโทษที1ส่วน12นะครับ นะ1ส่วน12นะครับ แล้วก็ลบด้วย1ส่วน17นะ1ส่วน17นะครับอ่ะ โอเคเราจะเห็นว่าตัวนี้ก็ลบกันถูกปะลบกันหมดเลย นะครับ นะก็จะเหลือ1ส่วน2นะครับ ลบด้วย1ส่วน17นะครับนะ ก็ อ่ะเรียบร้อยดังนั้นเราทำส่วนให้เท่ากันก็ได้15ส่วน34นะครับนะ15ส่วน34โอเคนะเพราะฉะนั้นกอไก่ก็ถูกนั่นเองนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ อ่ะกอไก่ถูกนะครับประเด็นคือต้องกล้าแยกแบบนี้นะครับต้องกล้าแยกแบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับแยกแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือตัวหน้ากับตัวสุดท้ายนะครับก็ทำการลบกันก็ถูกนะครับก็แน่นอนเศษส่วนเยอะๆเนี่ยบอกได้เลยว่าจะไม่ใช้วิธีการทำส่วนให้เท่ากันอันนี้คือเทคนิคของข้อสอบที่เคยออกห้องกิฟต์นะครับนะอ่ะโอเคงั้นไปดูข้อขอไข่ ข้อขอไข่ต้องบอกเทคนิคเลย นะครับ ข้อขอไข่เนี่ยถ้าเกิดเรารู้เทคนิคก็จะง่ายไปเลยนะครับเทคนิคแน่นอนว่าก็คือจะต้องแยกเป็นเศษส่วนย่อย ทีนี้เศษส่วนย่อยเราจะมีวิธีการแยกยังไงนะครับอาจารย์นัทบอกเทคนิคเลยนะ ตัวนี้ห่างเท่าไหร่ครับ6ถูกปะตัวนี้ก็ห่าง6นะตัวนี้ห่าง6ตัวนี้ห่าง6ตัวนี้ห่าง6เห็นนะนะครับเทคนิคคือผลลบโทษทีผลบวกเนี่ยมันจะได้เท่ากับ1ส่วน6 6ตัวนี้ก็คือมาจากตัวที่มันห่างกันตัวนี้มันจะห่างเท่ากันอยู่แล้วนะครับ นะอันนี้6มาจากตัวห่างระยะห่างระหว่างตัวแรกกับตัวสุดท้ายของแต่ละชุดคูณกับวงเล็บข้างในนะครับนะข้างในดูดีๆให้เอาปิดหน้าปิดหน้าคือตัวนี้2ตัวลบด้วยปิดหลังก็2ตัว โอเคไหมครับก็2ตัวนะก็จะได้เป็น1ส่วน1คูณ4นะครับลบด้วย1ส่วนด้วย16คูณ19นะครับอ่ะ เรียบร้อยนะครับ นะอ่ะเอาใหม่นะ6ตัวนี้มาจากระยะห่างระหว่างตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะครับนะแล้วก็นะครับ1เศษ1ส่วนด้วย1คูณ4เนี่ยก็คือตัว2ตัวหน้าตัวนี้นะครับตัวนี้ลบด้วยชุดหลังก็2ตัวนี้ โอเคนะครับนะก็จะได้เป็น1ส่วน6ตัวนี้เราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะครับก็คืออันนี้16คูณ19ใช่ป่ะแปลว่าตัวนี้ก็ต้องคูณอะไรอีก ก็คือคอลนอมก็คือตัวนี้แหละถูกปะก็ต้องคูณด้วย76นะครับนะนี่ก็ลบ1ส่วนด้วย16คูณ19นะครับ ก็อันนี้เป็น75นะครับ ส่วนด้วย6คูณตัวนี้16คูณ19นะครับ เราก็ใช้แม่3ตัดนะครับก็ใช้แม่3ตัดอันนี้ได้2ใช่ปะนี้ได้25นะครับเพราะเราก็เอาคูณกันถูกไหมเราก็เอาตัวนี้คูณกันธรรมดาอันนี้ก็คูณกันได้32แล้วเราก็เอา39เนี่ยคูณนะครับ32จริงๆแล้วเราคูณแค่นี้เราก็จะรู้แล้วว่ามันผิดนั่นเองนะครับงั้นก็คูณไปเลยอันนี้8นะครับ ก็จะได้25อันนี้ก็บวกกันได้เท่าไหร่8นะครับได้608นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ผิดนะครับนะก็เทคนิคตรงนี้นะครับก็ควรรู้นะครับภายใต้เวลาที่เวลามีการเตรียมตัวที่จำกัดถ้ากรณีที่แบบบวกเศษส่วนแล้วมัน3ชุดนะครับแบบนี้ถามว่ามันมาจากไหนนะครับก็มันมาจากการแยกนะครับมันมาจากการแยกแล้วมันจะลบกันไปเรื่อยๆดังนั้นอาจารย์นัทก็บอกเทคนิคให้เลย นะครับอ่ะโอเคก็ไปดูข้อที่3นะครับ อ่ะเราดูข้อ3นะครับถ้าให้ x และ y เป็นจำนวนนับใดๆที่สอดคล้องกับสมการนี้นะครับแล้วค่าของ x บวก y เท่ากับเท่าใดนะครับข้อนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ดีนะครับนะซึ่งข้อนี้กำหนดสมการแค่สมการเดียวแต่ว่ามี2ตัวแปรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัดรูปนะครับจัดรูปก็คือเอา19ส่วน94เนี่ยมาแยกเป็นตัวเนี้ยนะครับเป็น2อย่างแบบนี้ที่มีตัวส่วนนะครับกับตัวเศษเนี่ยก็คือตัวเศษมันจะเป็น1ตัวส่วนก็ x กับ y ก็จะได้ทีนี้ประเด็นก็คือเราต้องรู้เทคนิคเลยว่าเฮ้ยแล้วมันจะแยกยังไงนะครับนะก็เทคนิคที่อาจารย์นัทจะอธิบายก็คืองานแรกเนี่ย นะครับให้เราหาตัวที่เอามาคูณกับ19แล้วใกล้เคียงกับตัวนี้มากที่สุดนะครับให้หาตัวที่มาคูณกับ19แล้วมันใกล้เคียงกับตัวนี้มากที่สุดนะครับซึ่งก็คือคูณด้วย5เพราะว่า19คูณ5มันได้95แล้วมันใกล้ตัวนี้มากที่สุดละดังนั้นเราก็คูณด้วย15ทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้ตัวนี้เป็น95ส่วนด้วยอันนี้เราก็ นะครับอย่าเพิ่งคูณแล้วกันก็เขียนค้างไว้นะครับทีนี้เนี่ยเราจะพบว่า95เนี่ยเราสามารถแยกได้เป็น94บวก1ได้ถามว่าเพราะอะไรทำไมไม่แยกเป็นตัวอื่นเพราะเราจะแยกเป็นเศษส่วนแบบนี้นะครับนะแล้วนะครับ94มันจะตัดกัน ตรงนี้น่าจะไม่งงนะครับอ่ะโอเคก็จะพบว่าตัวนี้ตัดกันได้1ส่วน5ถูกไหมครับตัวนี้ก็จะมีตัวเศษเป็น1ละเราก็เลยเอา5กับ94คูณกันนะครับก็ได้470เห็นไหมครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ x กับ y ละนะครับนะก็จะได้ x บวก y ทีนี้เขาไม่ได้บอกว่า x กับ y ใครมากกว่ากันดังนั้นเราให้เป็นอะไรก็ได้ดังนั้นก็ให้ x เป็น5 y ก็เป็น 470 แสดงว่าข้อนี้ตอบ 475 นั่นเองนะครับเรียบร้อยตอบข้อ 4 หลักการอยู่ตรงไหนครับถ้าข้อสอบสไตล์นี้ออกนะครับก็คือให้หาตัวที่มาคูณกับตัวเศษเนี่ยแล้วมันใกล้เคียงกับตัวส่วนมากที่สุดนะครับเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนก็จะแยกได้นะครับอ่ะโอเคงั้นเราไปดูข้อ 4 เนาะนะครับ ข้อ 4 นะครับอ่ะดูก็อ่านโจทย์ก่อนนะครับห้องประชุมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 12 เมตรยาว 28 เมตรติดหลอดไฟโดยรอบนะครับให้หลอดไฟทุกดวงเนี่ยห่างเท่ากันและห่างจากผนังเท่ากันด้วยจะใช้หลอดไฟอย่างน้อยที่สุดกี่หลอดนะครับทีนี้เนี่ย ข้อสอบข้อนี้เป็นโจทย์ที่ดีมากนะครับเป็นไปได้นักเรียนอาจจะหยุดก่อนแล้วลองทำก่อนก็ได้นะครับแล้วมาดูว่าที่อาจารย์นัทเฉลยเนี่ยนะครับพวกเราได้คิดตรงกันไหมข้อนี้ถามว่าทำไมมันดีโดยปกติทั่วไปเนี่ยนะครับโจทย์สไตล์อย่างเงี้ยเราเคยแต่แบบประมาณว่าปลูกต้นไม้รอบนะครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเนี้ยหรือปักเสานะครับเราเคยเจอโจทย์แต่สไตล์แบบนั้นนะครับแต่ข้อนี้เนี่ยนะครับถ้าคนที่อ่านโจทย์ไม่รอบคอบก็จะคิดแบบนั้นไปเลย นะครับแต่ถ้าคนแบบตั้งสติสตังในการอ่านโจทย์นิดนึงเนี่ยนะแล้วก็จะพบว่านะครับอ๋อมันติดภายในรูปสี่เหลี่ยมนะครับนะก็แสดงว่าข้อนี้ก็น่าจะไม่ยากนะครับอ่ะทีนี้หลักการอยู่ตรงนี้ครับ ก็เราจะพบว่ากว้างเท่าไหร่นะครับกว้าง 12 เมตรนะครับยาวก็ 18 เมตรนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะทำการหาหอรมนะครับนะของด้านกว้างนะครับก็หอรมของ 12 นะครับกับอ๋ออันนี้ 28 นะครับนะ28เนี่ยอ่ะอันนี้ได้ 4 โอเคปะอันนี้ได้ 4 นะครับแปลว่าอะไรระยะห่างของมันเนี่ยจะห่างกัน 4 เมตรซึ่งด้านกว้างเนี่ยมันมีเท่าไหร่ด้านกว้างมี 4 แปลว่ามันจะห่างนะครับได้เท่าไหร่ได้ 3 ส่วนถูกปะ อาจารย์นัทก็ตีเส้นแบ่งนะออกเป็น 3 ส่วนนะครับอ่ะ แปลว่าส่วนนี้ก็ 4 4 4 นะครับอ่ะขยับนิดนึงก็ได้ นะครับอันนี้ก็ 4 4 4 แล้วอันนี้ก็แบ่งออกได้ 7 ส่วนนะครับนะก็ได้ 7 ส่วน ก็จะมีส่วนแบ่งคือ 6 นะ 3 4 นะครับ 5 แล้วก็ 6 นะครับอันนี้จะเห็นว่ามันเท่ากันนะโอเคไหมครับนะก็จะแบ่ง 1 2 3 4 5 6 7 นะครับนะอย่างละ 4 ก็ได้ 28 เมตรทีนี้จุดที่มันจะนะครับนะติดหลอดไฟเนี่ยก็คือตรงนี้ตรงนี้นะครับเพราะว่าทำไมกันห่างจากผนังก็เท่ากันอันนี้ก็เท่าเท่าเท่าหมดเลยดังนั้นนะครับเพียงเท่านี้นักเรียนก็นับจำนวนหลอดไฟก็จะได้คำตอบแล้วครับนะก็จะเป็น ติดตรงนี้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 หลอดนั่นเองนะครับก็จะใช้หลอดไฟอย่างน้อย12หลอดนะครับก็ตรงกับโจทย์นะครับโจทย์ข้อนี้ดีมากเลยนะครับก็เป็นโจทย์ที่แบบบางคนอาจจะไม่เคยเจอนะครับก็อาจารย์นัทเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยเอามาสอนให้นะครับอ่ะไปดูข้อ5นะครับ ข้อ5นะครับก็เป็นเรื่องสมการ นะเป็นเรื่องสมการก็คือว่าอ่ะถ้าตัวนี้และตัวนี้แล้วถามว่า x บวก y จะได้เท่าใดนะครับก็นะครับ ปกติแล้วเนี่ยสมการเราก็แบบทำส่วนให้เท่ากันอะไรประมาณนี้ถูกปะหรือถ้าเป็นแบบนี้ก็เอ๊ะมันจะยากไปไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็นะครับเดี๋ยวอาจารย์นัทบอกเทคนิคเลยก็ได้นะครับเทคนิคก็คือว่าอย่างนี้ครับอาจารย์นัทถามนิดนึง x ส่วน2กับ x ส่วน3เนี่ยสมมติว่าอาจารย์นัทบอกว่าเท่ากันคำถาม x มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ หลายคนก็เริ่มคิดละติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้ไหมเนี่ยนะครับเฉลย x คือ0จริงปะก็0หารด้วย2ได้0นะครับ0หารด้วย3ก็ได้0โอเคนะครับทีนี้ถามว่าอ้าวทำไมยกตัวอย่างนี้เราลองสังเกตครับเราลองสังเกตนะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้มันมีเศษที่เท่ากันแต่ตัวส่วนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราสรุปได้ว่านะครับนะตัวเศษต้องเป็น0จริงปะตัวเศษต้องเป็น0อันนี้คือเทคนิคนะครับนะดังนั้น x ก็จะได้นะครับ7ส่วน2นะครับก็คือ 3.5 x ตัวนี้ได้ 3.5 นะครับอ่ะเรียบร้อย ทีนี้มาดูตัว สมการของ y ครับจะพบว่ามันมีเศษส่วนอยู่4ตัว นะครับเศษส่วนอยู่4ตัวเพราะฉะนั้นวิธีลัดนะ วิธีลัดนะครับนะ ก็จับตัวส่วนเนี้ยบวกกันให้หมดเลยแล้วก็เท่ากับ0นะครับผลบวกของตัวส่วนนะครับ เท่ากับ0ผลบวกของตัวส่วนเท่ากับ0นะครับอ่ะเพราะอะไรนะครับก็ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบก่อนเดี๋ยวอาจารย์นัทจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่ามันเป็นจริงนะก็ ดังนั้นวิธีลัดคือถ้าไปเจอเศษส่วน4ตัวเนี้ยนะครับนักเรียนก็จับตัวส่วนบวกกันให้หมดเลยแล้วก็เท่ากับ0นะครับตัวแรกได้ y ลบ10ตัวที่2 y ลบ6ตัวที่3 y ลบ7นะครับตัวที่4 y ลบ9นะครับได้เท่ากับ0เพราะจะเห็นว่ามันได้ 4y แล้วเราย้ายอ่ะ10ย้ายฝั่ง6 7 9ย้ายฝั่งหมดเลย นะครับนะก็จะได้เป็น ตัวนี้เป็นเท่าไหร่32ดังนั้น y เป็น8นะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า x บวก y ก็จะได้เป็น นะ 11.5 นั่นเองนะครับก็ข้อนี้ตอบ 11.5 นะครับก็จัดว่าไม่ยากนะครับ เรียบร้อย ข้อนี้ซ่อนวิธีลัดนะครับ2แบบก็คือแบบนี้ก็สรุปว่าตัวเศษเป็น0ส่วนแบบนี้ถ้า4ตัวก็แสดงว่าผลบวกของตัวส่วนเท่ากับ0โอเคนะครับนะทีนี้อาจารย์นะจะพิสูจน์ให้ดูนะครับก็ ถ้าใครที่จดไม่ทันหยุดนะแล้วก็นะครับ ก็จดไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าสนใจนะครับทีนี้ก็ข้อนี้ก็ทำตัว ก็คูณไขว้ไปเลยก็ได้ y ลบ6นะครับบวก y ลบ10ส่วนด้วยตัวนี้คูณกันจะได้ y กำลัง2ลบ 6y ลบ 10y กระจายธรรมดานะครับลบคูณลบเป็น60นะเท่ากับอันนี้ก็ y ลบ9นะครับบวก y ลบ7นะส่วนด้วยนะครับ y กำลัง2ลบนะครับ 9y ลบ 7y บวก63ตัวนี้มันจะได้ 2y ลบนะครับลบ16นะตัวล่างก็จะเป็นอะไร y กำลัง2ลบ 16y นะครับบวก60ตัวนี้ก็จะเป็น 2y ลบ16นะครับส่วนด้วย y กำลัง2ลบ 16y บวก63ทีนี้มันจะเหมือนตัวนี้เลยถูกปะก็คือตัวเศษมันทำไมกันเท่ากันแต่ตัวส่วนไม่เท่ากันดังนั้นเราเลยสรุปว่า 2y ลบ16นะครับก็เท่ากับ0แสดงว่า y เท่ากับ8ซึ่งก็จริงถูกไหมครับเห็นไหมเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำวิธีตรงนะครับอ่ะก็จะพบว่าวิธีลัดกับวิธีตรงก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของการทำโจทย์ก่อนที่นักเรียนจะสอบเข้าห้องนะครับนะสอบโครงการพิเศษนะครับก็ทุกโรงเรียนที่จัดสอบนะครับนะก็นะครับวันนี้ก็เลือกโจทย์มาอธิบายให้ฟัง5ข้อนะครับก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ให้นักเรียนนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์นัทจะทยอยอัดลงไปเรื่อยๆนะครับก็เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ